โอ้ไม่ต้องหลบหรอกครับผมจับโฟกัสที่คุณเอกเลยล่ะ นักล่านานๆหลงมาทีหนึ่ง นักล่าบอกนะ นานๆหลงมาทีหนึ่ง เขินกล้องวันนี้เอกตีไม่โดน พูดพอพูดปั๊บตีจอดพร้อม <laughs> โอ้นตีหวังผลจอดเลย
ของสมภาร เสื้อไทยอินเตอร์
3 4 6 4แล้ว เปตองพฤกษา20มือละ20 บาท มี6ทีมอันนี้ตัดสายละ3ทีมอันนี้ชิงเงินกัน จะโฟกัสให้ดูที่เอก คนใส่เสื้อกล้าม เป็นนักล่าทัวร์จากที่อื่นแต่เข้ามาเล่นในหมู่บ้าน สาย20เป็นอดีตมือกลองของวงลางสะออน ตีดีมากตีสวย คนเสื้อสีเหลืองผู้หญิง เป็น ว่าที่ผู้สมัครสอบจ.หรือสจ.เขต 4 จังหวัดปทุมธานี ของ ทีมงานคนรักปทุม ทีมเดียวกันกับคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง อันนี้เขาเข้าหวังชน ไม่หลุดครับ
เขาอันนี้
ว่าไงนะ อ๋อไอ้น้องคนนี้เข้าดี
วัดจระเข้ต่อ สมภาร โอ้ย เครื่องเสียง
ชัว เต็ม
เดียวเดียวขู่ไว้ก่อน
สองแต้ม
ขู่ไว้ก่อนเดียว
เครื่องเสียงเฮ้ยไอ้ผมเอ้า เช็คแล้ว ยังไม่ได้เช็คเลย
ลองดูเนาะ ลองดูเนาะนี่ เนี่ย
เลยแล้วแต่เธอ
เช็คหมดเช็ค
ออกคู่ให้กับทีม
<laughs>
โดนเบาๆหน่อยลูกเรากินมา
ออกลูกเดียวได้แต้มหนึ่ง เขากะจะตีช็อตสองลูกออก ทำ7-6
ที่เหลี่ยมนี่จะไปลูกนี้จะไปนี่ลูกนี้จะไปนี่
แจ้งเนี่ยไม่ยอม
ปกติไม่โยนติด
ตัวมาก็โดน
บอกหายรู้ไปไหน แล้วปีมาหา นี่ครบเลย ผมมีมาหาเช้า
ชนแล้ว
โอ้โห ไปตองเป็นใจ
โชค
เสียงชนะ
ไปเดินแล้วมั้ง
โอ้ ได้2แต้ม แต้มเดียว ที่นี่แก่นออก ให้ฝ่ายหนึ่งหมดลูก หรือไม่หมดลูกจะได้แต้มหนึ่งแต่อีกฝ่ายหนึ่ง ที่ตีแก่นออก ถ้าหมดลูกได้อีกข้างหนึ่งเหลือ2หรือ3ก็จะได้3แต้มไปเลย ใช้มือเข้ามาเข้าห่างมาก เปลี่ยน เปลี่ยน เพื่อ FC ลุงเล็ก เปล่าเขาถามว่าผมไลฟ์สดเพื่ออะไร <laughs> ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ จะให้ดูการตี ผมไล่กลับบ้านเองเมื่อกี้เนี่ย ไฟแลบ
เสียสามไม่เสียทั้งสองแต้ม สอง
สามแล้วมั้ง อ๋อลูกเอก
เฮ้ยเป้า
โอเอกได้
แต้ม
เกมแล้วครับ
ไอ้เหี้ยวิ่งไปไงวะ
อันนี้คือความผิดพลาดของเปตอง ลากจันมาให้เขาอีกฝ่ายหนึ่งเกมไปเลย